Morning musume นั่นเองครับ ปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่ แต่ว่าเรียนตามตรงว่าผมไม่ได้ตามแล้วนะฮะ เพราะว่าความทรงจำของผมก็หยุดลงที่ช่วงเวลาประมาณนั้นแหละ จากทั้งหมดในยุคนั้นที่ผมชอบที่สุดนะฮะ Ai takahashi ครับ คือเธอเป็นเหมือนกับหนึ่งในรักแรก มีความรู้สึกเหมือนกับโตมาด้วยกันอะพอเลิกติดตามไปไอจังก็ถูกเก็บเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งในความทรงจำของช่วงเวลาเหล่านั้นนะฮะ ลองติดตามไปชมกับผมก็แล้วกันใน vlog นี้ครับ ผมขอตั้งชื่อธีม Japan Expo ในปีนี้ของผมเองว่า Japan Expo 2025 ตามหารักแรกในความทรงจำ
อิหยังเดสกะ อิหยังเดสกะแค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ 9 โมงที่เซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งปกติมันจะยังไม่เปิดจริงตอนนี้ก็ยังไม่เปิดดูดิบันไดเลื่อนมันยังไม่เปิดเลย ปีนี้ดูเหมือนจะมีศิลปินดังๆมาเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็ หลายคนอาจจะตื่นเต้นกับ kamenashi ยูโกะใช่ไหม คุณยุนเปียวแล้วก็ อะไรอีกอะ ฮิซึจิบุนกากุแต่ว่าสำหรับผมอะ นี่คือความลับเลยนะ ที่ตื่นเต้นที่สุดอะ คือ Ai takahashi
ねえ聞こえる私の声が。
อาจจะไม่เคยบอกใครว่าเมื่อก่อนผมเป็นแฟนคลับ Morning musume แต่ถ้าใครเคยดูคลิปย้อนอดีตญี่ปุ่น ผมจะบอกตลอดว่าผมเป็นแฟน Morning มาก่อน ตอนนั้นยังเป็น UBC หรือว่าอะไรสักอย่างเอารายการแบบ Hello Morning เข้ามาแล้วเราก็แบบสงสัยว่ามันคืออะไร ก็เลยไปตามดู
5番手は高橋。
ในบรรดา Morning ทั้งหมด ก็ชอบหลายคนละ แต่ว่าหนึ่งในใจในตอนนั้นเลยคือไอจัง Ai takahashi นะฮะ ซึ่งพอเธอออกจากวงไปผมก็เลิกบอกตรงๆว่าก็เลิกติดตาม Morning ไปเลย คือปัจจุบันเนี่ยจำหน้าใครทำไม่ได้แล้ว นี่ไม่ได้ครั้งแรกที่ไอจังมาไทย แต่ว่าในตอนที่แบบมาไทยรอบก่อนผมก็ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่น รอบนี้ก็เลยแบบจังหวะพอดีเรียกว่าพอดีได้ไหมคือบินกลับจากโอกินาว่ามาเพื่องานนี้เสร็จแล้วก็บินไปที่โตเกียวต่อ งานนี้แวะมาเพื่อเจอไอจัง ก็มีงานแบบบูธงานอะไรที่เวลาอาจจะชนกับบางงานฮิซึจิบุนกากุเนี่ยคือชนแบบเต็มๆอ่ะที่เขาขึ้นเวทีไม่ได้ร้องเพลงนะข้างนอกขึ้นเวทีตอบคำถามแฟนๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไปดูเพราะว่าติดงาน แล้วก็งานคอนเสิร์ตเขาที่จะจัดวันจันทร์ก็ไม่ได้ไปอีก ก็เดี๋ยวจะลองมาดูกันแล้วกันว่า Japan Expo 3 วันเนี่ยมีอะไร วันนี้คือวันศุกร์นะ เป็นวันที่ถ้าบอกตามตรงก็คือศิลปินยังไม่มีแบบดังๆมา เป็นแบบเรียกน้ำย่อย เป็นแบบอินดี้หรือว่าเป็นอะไร แล้วก็จะเริ่มมากันวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็จะเยอะหน่อย ก็เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันครับว่าบรรยากาศ3วันนี้เป็นยังไง ตอนนี้รอห้างเปิด คือห้างยังไม่เปิดร้อน <laughs> เขาไม่เปิดแอร์
青い空に太鼓の音が響く。夏の
จริงๆวันนี้คิวงานผมต้องเสร็จตั้งแต่ 10:30 แต่ว่า ไม่รู้อะไรทางผู้จัดเขาจัดคิวซ้อมชนกัน ผมก็เลยเดินมาขึ้นอีกทีตอนเที่ยงกว่าจะไปกินข้าวตอนไหนวะเนี่ย <laughs> ยังไม่กินข้าวเช้าเลยประเด็นหิวศิลปินก็ดูเป็นวันเหมือนวันซ้อมอะแต่งชุดแบบเสื้อยืดมาเต้นกัน มาสู่วันที่2นะฮะ จริงๆวันนี้เป็นวันที่งานยุ่งมากที่สุดเพราะว่าต้องมีถ่ายเวทีถ่าย stage ซึ่ง stage ที่ผมต้องถ่ายเนี่ย มันตรงเวลากับฮิซึจิบุนกากุพอดีก็แปลว่า ถ้าตารางมันไม่มีการ late นะก็ผมก็จะอดดูฮิซึจิบุนกากุไม่เป็นไรเรามาทำงาน ก็ตามนั้นแหละแต่ว่าน่าจะได้ทันดู kamenashi อยู่นะฮะแล้วก็ พรุ่งนี้ อันนี้ไม่มีใครจะพลาก ไอจังไปจากผมได้ข้างนอกก็ยังคงร้อนเหมือนเดิม กำลังซ้อมกันอยู่มั้งซ้อมพิธีเปิด บูธอาหารผมว่าก็ เหมือนทุกปีฮะทั่วๆไป ราคาก็สูงนิดนึง แล้วของกินในเซ็นทรัลเวิลด์ก็ราคาสูงอยู่แล้วก็เลยแบบ เมื่อวานอะไรแทบไม่ได้กินอะไรแล้วจริง ซึ่งเพลงธีมของปีนี้เป็น Love Machine เวอร์ชันไทย
ฟังดูว่าจะใคร รักกันไม่มีกำแพงกัน
ในฐานะของอดีตแฟน Morning ผมรู้สึกดีแหละครับได้ยินเพลง Morning ในงานนะ ดูจะ late มานิดนึงสำหรับพิธีเปิดนะฮะ ตอนนี้ข้างในคนเริ่มแน่นแล้วเรามาดูคาเมะกันแหละ แต่ว่า ผมต้องออกมางานต่อไงคือเสร็จนี้ผมต้องวิ่งไป stage ข้างในต่อดังนั้นผมจะเข้าไปอยู่ข้างในไม่ได้ ก็คงแอบดูอยู่แถวนี้นะฮะ
セレブレーションソングの Love Machine รักนิรันดร์です。
คือเพลง Love Machine มีไอจังมาจริงๆ แล้วคือประเด็นคือผมไม่เห็นเว้ยมัวแต่มองเลยคือ คนมันเยอะมากแล้วไอ้ตรงเต็นท์เนี่ยมันเล็ก คือถ้าอยากเห็นนะต้องออกมาฟากตากแดดนี่ซึ่ง โอ้โห จีนมุงเยอะมาก แล้วบางคนคือเอาลูกต่อหัวขึ้นไปอ่ะ คือแบบดูจากข้างนอกก็จะลำบากนิดนึง แต่ถ้าเกิดได้เข้าไปข้างในก็ไม่ได้ไง เพราะเราต้องรีบออกมาใช่ป่ะ เราก็ต้องแบบ sniper เอา ซุ่มๆเอานะฮะ
はい、次は、
Infinity Sign
インフィニティのサインを、お願いいたします。インフィニティのサイン。
Infinity Sign นะครับ
สวัสดีครับ ผมคาズヤ kamenashi ครับ รักกันครับ
โอ้
次俺たちはいつでも二人で一つだった。
เอาละครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
最初に一つごめんなさい。青春アミーゴの一番サビ、間違えちゃった。
เขาบอกว่าฮุกแรกฮุกแรกร้อนผิดขอโทษนะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้อภัยเนาะให้อภัยโอเค
ให้อภัยได้อยู่แล้ว
大丈夫です大丈夫です
あと誕生日のメッセージですか、皆さん。すごい。
ขอบคุณขอบคุณสำหรับโปรเจกต์ birthday นะคะ ขอบคุณค่ะ になってしまいますはい。
じゃあせっかくね、今日は僕一人で来させてもらったんですけど、僕はKAT-TUNというグループなんで、タイの皆さんにもね、なかなかお届けできてないんで、ワンフレーズだけ
เขาบอกว่าวันนี้ผมมาคนเดียวแต่ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าผมเป็นสมาชิกคาตุน
スペシャル。お願いします。
ขอนิดหนึ่งนิดหนึ่งโอ願いします
ギリギリでいつも生きていたいからさあ思い切りぶち破ろう。
เอานะครับเต็มตัวนะ1 2อีกรูปครับ1 2ขอเสียงหน่อย
พี่ติ๊กครับ
นะ
เพลง Love Machine แต่งนานไหมครับ
เบอร์บัญชีเหรอประมาณ2 วัน
2 วัน นอกจากความวุ่นวายเมื่อตอน บ่ายๆ ตอนนี้ก็สู่ความเงียบสงบ เป็นบูธที่ทำงานเร็ว เก็บเร็วกลับเร็ว พรุ่งนี้ก็พวกญี่ปุ่นเขาจะไปแบบไปเที่ยวกัน ก็เหลือแต่คนไทยก็คง วันนี้มาแต่เช้ นี่คือ sound ประกอบของ Japan Expo พูดเราไม่เต้นกันหน่อยเหรอครับ สาวอุตส่าห์มาขนาดนี้แล้ว ไม่เต้นกันหน่อยเหรอ
น่าจะเพลงญี่ปุ่น
วันนี้ก็วันสุดท้ายเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาเบิร์ดของที่นี้ด้วยนะคะ ที่ฮิราซึมิอัดอิวาเตะนะคะ จังหวัดอิวาเตะนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันสุดท้ายสู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ จะไปต่อ
ที่ข้างๆนี้นะคะ
คือบูธนี้คือสุดยอดมากนะคะ ที่จะทำ
จริงคืองงกับตารางเวลา คือถ้ามัน late พอเข้าใจได้ แต่นี่คือแม่งเลื่อนขึ้นเว้ย ทำให้ไปดูไอจังไม่ทัน เพราะว่า เราไปตามเวลา คืออะไรวะ เฮ้ยมันไม่ได้เปล่าแบบเนี้ย แต่ว่าอีกเดี๋ยวเขาจะมาที่เวทีนี้ ตอนนั้นเดี๋ยวจะมารอ เวทีก็จะถล่มคนก็ต้องถ่าย ลองคิดว่าแฟนคลับของศิลปินญี่ปุ่นยิ่งใหญ่แล้วหันมาทางนี้ โอ้โห อลังการกว่ากันเยอะ ตอนนี้ก็รอดูคุณยูโกะนะฮะ จะขึ้นมาเหมือนกับตอบคำถามแฟนๆแล้วก็สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย พอดีนะวันนี้อากาศมันไม่ร้อนอ่ะ ก็เลยอยู่ได้อยู่นอกก็ได้ แล้วแดดก็เริ่มร่มมาด้วยเดี๋ยวผมต้องไปดูไอจังตอน4 โมงหลังจากที่ผมพลาดไอจังข้างนอก ข้างในไม่รู้คนจะล้นแค่ไหน
タイ何度か来られているというふうに聞きましたが、
そうですね。
さあ、タイはどういう国ですか？
すごく気候も暑いですし、皆さんもすごく温かくて優しいっていう印象がすごくあります、タイは。
อย่างแรกเลยนะคะ อากาศอุ่นเขาใช้คำว่าอุ่นนะเขาไม่ใช้คำว่าร้อนนะคะ อากาศบ้านเราอุ่น แล้วก็คนไทยก็อบอุ่นเช่นเดียวกัน
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับ snowman ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าหุ่นนะใช่ หมายถึงว่า snowman ที่เป็นโอลาฟเป็นอะไรนะ
เป็นไงเมื่อกี้ขึ้นเต้น
ร้อนค่ะ แต่ว่าสนุกมากเลยนะ รู้สึกว่า เออ ยังไง Japan Expo ก็เป็นอีเวนท์ที่แบบคนรอคอยอ่ะ
ซ้อมนานไหมเราอ่ะเพราะงานเราก็เยอะ
เรียกว่าเราอ่ะ ได้เต้นรวมกันเป็นครั้งแรก บนเวทีเมื่อกี้แหละ
จริงเหรอ จริงปะเนี่ย
จริงกับอีกวงนึงนะเป็น special project ที่ทั้งสองทีมต่างยุ่ง เพราะว่าแบบวงที่ครบ 10 ปีมันมีกันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ว พี่มิราเคิลก็คือต้องวิ่งขึ้นไปเต้นกับไอจังด้วยต้องวิ่งไปแบบหลายที่มากเลยอย่างเงี้ยเราก็เกรงใจเขาเราก็เลยได้เจอกันบนเวที
สุดยอดมากเลย
ฝากติดตามมาเธอด้วยนะคะ
เจอกันงานหน้า มีทุกงานเลย
อีกทีเต้นอิมแพค ใช่โอเคเจอกัน
เจอ
本当に楽しみに、今日楽しみにしてたので、昨日ももちろん楽しみにしてたんですけど、今日のステージもすごい楽しみにしてたので、すごいやっぱ自分で緊張してたんですけど、
もう大丈夫
皆さんを見たらもう安心して歌うことができました。
よかったです。ไอจังบอกว่านะคะเมื่อวาน meet and greet นะคะอันนี้ก็ตื่นเต้นแต่วันนี้ก็แบบว่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยนะคะตอนแรกก็แบบตื่นเต้นแต่ว่าพอได้เห็นหน้าทุกคนเนี่ยก็ อุ่นใจเลยนะคะต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเชียร์ในวันนี้นะคะ
海賊に俺はなる。はい、もうルフィになりたくて。
อ๋อไอจังอยากเป็นลูฟี่
愛してる。
โอเคですか合格みんな
最高。
ทุกคนเก่งมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
じゃあタイ語でシャクラポン。合ってる？
合ってる。あ、それが短くな
รักทุกคนรักทุกคน みんなも一緒にいい感じ、ちょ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 いい感じ、ちょちょちょいい感じ、ちょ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 いい感じ。
春風が頬をかすめるたびに、君の笑顔が心に浮かぶ。教室の窓越しに見た横顔、ただそれだけで胸が弾んでた。名前を呼ぶ声が遠く響いて、その瞬間世界が輝いて見えた。初めて知ったこのときめきは何にも変えられない宝物。初恋のメロディー胸に響くよ。君と過ごしたあの季節が愛しい。たとえ届かなくてもこの想いだけは永遠に消えない。心の中で輝く。放課後の帰り道、一緒に歩いた。
短い時間が永遠に思えた。君の隣にいるだけで幸せで、言葉にならない気持ちを抱えてた。夕日に染まる君の後ろ姿、その背中にそっと好きとつぶやいた。伝えられないまま終わった恋でも、忘れない君が教えてくれたこと。初恋のメロディー胸に響くよ。君と笑ったその瞬間が宝物。たとえ別々の未来を歩んでも、この気持ちはいつも心の中で生きる。桜の花びらが舞う季節が来ても、あの日の記憶は消えないまま。君がいないこの道を歩きながら、初恋の痛みと優しさを抱きしめる。初恋のメロディー胸に響くよ。君と笑ったその瞬間が宝物。たとえ別々の未来を歩んでも、この気持ちはいつも心の中で生きる。初恋のメロディー胸に響くよ。君と笑ったその瞬間が宝物。たとえ別。